Target down. Gas is closing in. We need to exfil now.
Price. Something's wrong in Verdansk. They're targeting their own. We need to find out why. Send fighters I can trust. Ghost out.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม WILLYKTC นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดนะฮะเกม Call of Duty Warzone นะฮะที่ กระแสกำลังมาแรงเลยนะครับ เป็นเกมที่แบบว่าทำออกมาปล่อยฟรีนะฮะ ต้องพูดถึงก่อนว่าเกมพวก Call of Duty หรือ Overwatch อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเวลา เล่นเนี่ยเราจะต้องเล่นผ่าน Battle.net นะฮะหรือของ Blizzard อะไรอย่างเงี้ย เนาะทีนี้เราก็จะต้องมาโหลดโปรแกรม นะครับ มันโปรแกรมเนี่ยมันจะเหมือนกับSteam นะครับซื้อผ่านอะไรเหมือนกับ Steam ทุกอย่างนะครับทีนี้ ต้องมาโหลดผ่านนี่เจ้าตัวนี้ครับ เราเข้า มาหน้าเว็บนี้ก่อนนะ blizzard.com นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูแล้วกันนะว่า มันต้อง search ใน Google search คำว่าอะไรอะไรอะไรเงี้ยผมจะขึ้นดูนะครับหลังจากที่เรา เข้ามาในหน้าของ blizzard.com นะครับเราให้เราเลื่อนลงมานะฮะ มาที่นี่คำนี้ครับเกมทั้งหมดอยู่ในที่เดียวเรากดเข้าไป นะครับ แล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดสำหรับ Windows นะฮะ เราก็กดดาวน์โหลด กดไปเลยนะครับ กดดาวน์โหลดมา ส่วนหน้าตาโปรแกรมจะประมาณนี้เนาะ นี่จะคล้ายๆประมาณนี้นะครับอ่ะครับผมหลังจากที่ว่าเราทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาติดตั้งโปรแกรม Battle.net นี่โปรแกรม Battle.net จะหน้าตาประมาณนี้นี่ เห็นไหมครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเข้าโปรแกรมไปเลยนะฮะโอเค หลังจากที่เราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ หน้าตาโปรแกรมประมาณนี้เลยนะฮะก็สามารถเข้าผ่านทาง Facebook หรือ Google หรือเรามี ID เราก็สามารถเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะฮะหรือถ้าไม่อยากเข้า Facebook หรือ Google เราก็สามารถสร้างบัญชีอะไรประมาณนี้อ่ะส่วนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยให้เราเลือกไปที่อเมริกานะครับ ผมเคยเลือกไปที่เอเชียแล้วมันล็อกอินไม่ได้นะ มีหลายๆคนที่เขาสอนมาเขาก็บอกว่าให้เข้าอเมริกานะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ระบบข้างในกันดีกว่า โอเคครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาครับ มันจะมาปรากฏหน้าต่างแบบนี้เลยนะฮะของเกม หรือถ้าคนท่านอื่นนะฮะไปปรากฏที่หน้าต่างอื่นอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลือกมาที่เกม Call of Duty นะครับ แต่ตอนนี้เกมนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามาแรงนิดนึงนะฮะ เวลาเราอินเข้ามามันก็จะมาหน้านี้เลย ทีนี้จะมาบอกว่าวิธีการดาวน์โหลดทำไง เรากดเข้าไปที่คำว่าเล่นฟรีนะฮะ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างการติดตั้งเขาก็จะประมวลผลนะฮะ <laughs> ครับ เวลาเราเลือกนะฮะ เราเลือกที่จะติดตั้งโปรแกรม โปรแกรมก็จะประมวลพื้นที่ในไดรฟ์ของเรานะครับว่าไดรฟ์มันมี พื้นที่เพียงพอสำหรับตัวเกมไหม นะครับ ถ้ามันไม่เพียงพอนะฮะ เราก็สามารถลบเกมอื่น หรือว่าเปลี่ยนไดรฟ์นะครับ เปลี่ยนไดรฟ์ได้ พี่เลือกเป็นไดรฟ์ D แล้วกันเนาะ โอเค พอเลือกเป็นไดรฟ์ D มันก็น่าจะพอแล้วนะฮะ <laughs> เพราะว่าไดรฟ์ D ก็ 1,000 จิกนะครับ1เทราไบต์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรอะ ฮาร์ดดิสก์เนาะ มันไม่ใช่ SSD ทีนี้ว่าพี่ มาทำให้น้องๆดูก็ไหนตรงไหนใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ น้องๆก็ไปหาจัดการในพื้นที่ของคอมพิวเตอร์น้องๆเองแล้วกันนะ โอเคครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้น การลงโปรแกรมนะครับ เราก็กดไปที่เริ่มต้นลงโปรแกรม ไป นี่มันก็ขึ้นหน้าต่างดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้เนี่ยพี่จะบอกว่า ความเร็วในการดาวน์โหลดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าอินเทอร์เน็ตของน้องๆเนี่ยมัน มีความแรงขนาดไหนนะครับ พี่เชื่อว่านานเลยแหละ นะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมัน 80 กว่าจิกเลยนะ มันเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาโหลดเสร็จเนี่ย เดี๋ยวพี่จะทำการเอามาให้น้องๆดูเลยดีกว่า <laughs> โอเคครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดมานานมากนะฮะ เราก็โหลดกันเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับเกม Call of Duty Warzone นะฮะ ใช้เวลาโหลดประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงได้นะครับ ก็ถือว่านานพอสมควร โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปในเล่นในตัวเกมดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะฮะ โอเคครับเราก็มาอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone แล้วนะฮะอยู่ใน โหมด Warzone นะครับที่เปิดให้เล่นฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในดีกว่ามีโหมด training ด้วยฮะ เราลองเข้าไป training ดูนะครับครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมเล่นก็คือโหลดให้ทุกคนดูแล้วก็ เข้ามา training ให้ทุกคนดูเลยคือเราเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ
Welcome to Warzone training. In Warzone, every operator is equipped with an armored vest. Grab an armor plate from the table.
โอ้ถือว่าภาพสวยนะ สวยสวย
Slide the armor into your vest.
เดินไปไม่ต้องกดตัว E เก็บของนะครับ ไปเอามาจิ้ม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 ได้เลย อ๋อ
Good work.
เก็บเกาะมาแล้วกด4นะครับกดใส่ ไว้ในชุดเกราะอ๋อชุด เกราะต้องใส่
Proceed to the next area.
แผ่นเหล็กเข้าไป
Hit all the targets.
มาถึงด่านนี้อ่ะ โอเค โอ้
Proper job, well done.
ได้อยู่นะ
Switch to your primary weapon.
รีโหลด โอ้ยรู้สึกว่าเกมนี้นี่ไม่กินสเปคเท่าไหร่นะ ผมว่ายังกินน้อยๆฝ่า PUBG อีกเพราะว่าผมเล่นเกมนี้นี่ frame rate ผมได้เป็น120ฝ่าเลยนะ frame rate ผมขึ้นไป120ฝ่าเลย ถ้าว่าผมเล่น PUBG มันจะอยู่ที่ประมาณ60นะครับถือว่าเป็นเกม ภาพสวยแต่ว่ากินสเปคน้อยก็มันก็ระดับหนึ่งเนาะ
Switch to your primary weapon.
กด Z อ๋อ
Now hit the target. Target has armor. Listen for the sound of the armor breaking.
เอ้ย กด Z ในการ cover พื้นที่นะครับ
You hear that? That means the armor's gone.
ถือว่าดีดี
Mounting stabilizes your weapon.
แล้ว เวลา
It's good for mid to long distance engagements.
เรากำลังซูมอยู่อย่างเงี้ยนะ เราสามารถเปลี่ยนกระสุนได้ นะ
Proper job, well done.
นะ ดู
One of the best tools you have available is the TAC map.
ดีดีดีถือว่าดี
On the TAC map, you'll find optional missions known as contracts. Complete contracts to earn rewards for your team.
ไม่เข้าใจ
Find and accept the contract. Well done, mate.
อะไรเอ่ย
Supply box ready for pickup. Proceed to the next area. This contract's objective is to open 3 loot caches.
มันก็เปิดให้เอง ผมก็ไปกดเฉยๆ
Accepting the contract has marked supply boxes on the map for you.
โอ้ ชูนิ้ว <laughs> ชูนิ้วทำไมอ่ะ <laughs> กดตัวอะไรชูนิ้วนะ ไอ้ นี่
Find and open the supply boxes.
<laughs> ได้โอเค
Contract updated.
เก็บกล่อง
New objective identified. Take any loot you want. Otherwise, I've got to clean this mess up myself.
อันที่มันสำคัญมันก็จะเก็บให้เราเลยนะแต่อันไหนที่แบบอาจจะเป็นยาอะไรเงี้ยเราก็จะกด F ในการเก็บ เนาะ
Notice supply boxes make a distinct sound when you're close. Next objective located.
หมู โอ้โห ว้าว ได้ อ๋อทิ้งพกไป ให้ทำอะไรต่อเอ่ย
Nice. Your loot finding skills are remarkable. Proceed to the next area.
ไปต่อ
Cash normally found inside buildings. Search for some cash, see what you can find. Spot on.
เหมือนเซียนอะเหมือนเซียนอะเหมือนหล่อไอเวน นะ
Cash and loot are found inside buildings. Locate more cash.
อาจจะมึนหัว หน่อยนะครับ
Nicely done. Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
อะไรก็ไม่รู้
Buy stations are marked on the tac. Good work. Buy stations allow you to bring teammates back from the dead, purchase kill streaks and more.
อ๋ออันนี้เป็นร้านค้าครับ เหมือนที่ผม เคยดูใน
Purchase a loadout drop marker.
สตรีมเมอร์คนอื่นๆเขาเล่นกันนะมันจะมีร้านค้านี่ไง อะไรดีล่ะ ลองอันนี้เด็ ปั๊บ
Buy a loadout drop marker. Use the buy station and buy a loadout drop marker.
จะไปต่อยังไง กดเลข3
Buy a loadout drop marker.
เลข3
Buy a loadout drop marker from the buy station.
โอ้ว้า กด F <laughs> ถือว่าเป็นการแคมป์แบบตั้งบังเกอร์แบบ ใส่ใหญ่เลยทีนี้
Use the buy station.
ลองซื้ออย่างอื่นดูดีกว่า มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้ไปแล้วเกาะอันนี้ซื้อเกาะ
Buy a loadout drop marker from the buy station.
ลองอัน นี้ดิ
Purchase a loadout drop marker. Buy a loadout drop marker.
เหมือนจะ
Target mark! Send it!
ดูเองแล้วกัน
This is Builder 20, good copy. Cluster strike away.
Use the buy station and buy a loadout drop marker.
อู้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 โอ้
Destroyed our shield turret.
โอ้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 เป็นการระเบิดที่ตะการตามากครับ ควันที่ออกมาเหมือนควันธูปอะ
Buy a loadout drop marker from the buy station.
มีอะไรอีก เลย ซื้อเล่นไปเล่นมาตังค์จะไม่พอเนี่ย
Look inside the building for cash. Cash and loot are found inside buildings.
อ๋ออันนี้เรียกเครื่องบิน อย่างเมื่อกี้ขอกำลังเสริม ปูพรม อะไรประมาณนี้
Use the buy station and buy a loadout drop marker.
Target mark! Send it!
This is Phoenix 3. Good copy.
เสียงมา เลย
Strike inbound.
เสียงมาเลย โอ้
Impact. No kill.
โอ้ผมว่ามันน่ากลัวเกินไปนะเนี่ย <laughs> เสียงผมใส่หูฟังอยู่ อะไรวะเนี่ย
Buy a loadout drop marker from the buy station.
อ้าวปืนหายไปไหนเอ่ยอ๋อสงสัยพังไปแล้ว แล้วให้เราทำอะไรอีกเอ่ย โอ้ airdrop
Nicely done. Now call in a loadout drop and stand clear of the smoke.
อันนี้ airdrop เรียก airdrop โอ้ย ลงมาแบบรุนแรง
Loadout drops allow you to select a full loadout.
อ๋อ กดค้างกดค้าง
A loadout drop is the only way to get perks and certain weapon attachments in Warzone Battle Royale.
อันนี้เหมือนว่าเราต้องไปเซตเอาไว้หรือเปล่าอาวุธเนี่ย ฮะ
Well done, mate.
ก็ดีนะ
Try some more equipment or move to the next area when you're ready.
ประตูเปิดแล้วเหมือนเขาจะให้เราเรียก airdrop ไปแหละเนาะอ้าวกระสุนไม่มี อ้าวกระสุนไม่มี หมดแล้วเหรอกระสุนเดี๋ยวซื้อกระสุนก่อน เดี๋ยวไม่พอยิงว้าเล่นมากตังหมด ไปไม่เป็นไร เฮ้ย
Okay, Kruger, hit the deck.
โอ้ my friend my friend my friend
When your teammates are down, you can revive them if you're close.
ฮะ
Approach your teammate and revive them.
ผมยิงเพื่อนตายเหรอ
I've got you!
กดค้างกดค้างกดค้าง อ๋อกด F นะฮะในการชุบชีวิตเพื่อน
Danke.
ผมก็มันก็มีส่วนคล้าย กับ
Well done, mate.
PUBG นะ
You can ping anything in the world for your team.
เก็บเกาะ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 เก็บไม่ได้
Ping an armor plate for your team.
ทำอะไรต่อ
Moving!
ทำอะไรต่อ
Well done, mate.
Copy.
Moving!
You can also ping hostile
Disregard last.
Copy.
areas for your team.
Moving!
Ping the targets as hostile.
อ๋อ
That's the way.
โง่ตั้ง นาน
There's another way you can help your team.
Moving!
เป็นการมาร์กจุด
Understood.
You can drop items in your inventory for your team.
Enemies in the area! Moving!
Copy that.
This is called teamwork. Be careful with teamwork. You might win.
Well done. Sprint to extraction. Next job's waiting.
อ๋อคนที่มีเกาะเราจะยิงเขาตายยากหน่อยนึงครับ
Nicely done.
ไปไปไปโอ้ดังนาน มาออกรบจริงๆสักที
Silent.